สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแกะกล่องกันนะผมนะนี่ ได้มาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้แกะนะผมนี่ สภาพกล่องคามาบูบี้นะเป็นกับกล่องขนาดแบนนะผม นะแต่ใหญ่นะ พอจะรู้ว่าคืออะไรนะมาแกะพร้อมกันนะ แกะข้างๆก่อนนะผม คงไม่ต้องก็ได้มั้ง รอยมันมีรอย แบบ มันแกะง่าย เปิดจะไม่ได้ตัดข้าง ฉีกเลยก็แล้วกัน ฉีกไป ตอนนี้ก็ฉีกไปครับผม นี่ฉีก ให้ดูสดๆเลยนะ มาพร้อมกันนะผม ห่อมาแบบนี้นะ นี่ครับผม มีถุงมีกระดาษมันนะ ห่อทับมา นี่ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ แล้วก็นี่นะ หมดละ แค่นี้หมดละ แค่นี้นะ นี่ดูชิ้นแรกก่อนเลย เป็นไฮเปอร์คาบุโตะนะรูปไฮเปอร์คาบุโตะนะ เป็นกระดาษ แข็งนะเนี่ย หนานะผม หนานะ นี่เป็นไฮเปอร์คาบุโตะนะ นี่ยิงปืนนะผมนะยิงปืนนะ โอเคผมต่อไปมาชิ้นต่อไปนะ ตอนนี้ไม่ถึงถุงในกระเป๋า double นะ อันนี้เป็นอนิเมะนะผมนะเป็นการ์ตูนนะผม การ์ตูนเก่าแล้วนะเป็น เรื่องแบบแนวออกยูรินะผมนะ หญิงรักหญิงอะไรประมาณนี้นะแต่ที่ดูมันเป็นแบบผมดูแค่ ดูถึงภาค2ตอนที่5ตอนที่6ยังดูไม่จบเลยนะผมนะ ยังดูไม่จบนะทิ้งไว้นานแล้วล่ะเดี๋ยวแต่ว่าจะกลับไปดูอีกรอบนึงนะยังดูไม่จบนะมันเป็นเหมือน รุ่น พี่รับน้องอะไรประมาณนี้นะ เป็นแบบหญิงล้วนนะผม นะไม่ค่อยมีผู้ชายมากระแทกนะผมนะ แทบไม่มีเลยล่ะ นี่ผมนะ อันนี้เป็นแล้วก็อีกแผ่นนึงก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยนะผมนะ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่นะผมนะ รุ่นพี่รุ่นน้องนะ นี่ นะเป็นรุ่นไปนะออกแนวยูริอ่ะไม่รู้ยูริเปล่านะ นี่ ก็ใครชอบยูริก็ไปหาดูได้นะเป็นการ์ตูนเก่าแล้วนะชื่อเรื่องก็มีบอกเลยนะ ชื่อเรื่องก็มีบอกเลยนะโอเคผมนะ น่าเป็นแบบนี้นะแผ่นเป็นแฟ้มนะผมนะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะเป็นเรื่องเดียวกันนะ น่าจะครบคนเลยล่ะนี่นะ สนุกครับผม ดูแก้เบื่อได้ครับผมนะ